ตอนนี้นะครับออกจากยโสธรมาแล้วนะครับดังนั้นก็ คงใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับก็จะได้เคลื่อนขบวนนะครับมาถึง อย่างหน้าที่ว่าการอำเภอคำเขื่อนแก้วเพื่อที่จะได้เคลื่อนสรีระสังขาร เข้าสู่วัดบูรพารามนะครับเพื่อจะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับไปดังนั้นในโอกาสนี้นะครับขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปนะครับได้เมตตา ตั้งแถวนะครับซึ่งท่านพระอาจารย์พระ มหาสมุพัชรินนะครับท่านจะได้ ชี้แจงนะครับจัดในรูปแบบขบวนนะครับที่เราจะได้เดินทางนะครับเพื่อสรีระสังขาร จากนั้นนะครับก็จะเป็น อุบาสกอุบาสิกา
ครับ คือร่างของพระอาจารย์ได้มามาถึงแล้วครับ อาสนะ ร่างของพระอาจารย์ ก็มาถึงที่ว่าการอำเภอ คำเขื่อนแก้วนะครับ
เป็นแถวได้ ขอให้ตั้งแถวกับ ที่แวบๆเขา
ครับเป็นภาพที่น่าโศกเศร้า อีก อย่างหนึ่ง นะครับ น่าจะทำ มาหลายงานนะครับพี่น้อง มาหลาย เกินครับ เขาจะเข้าเคลื่อนย้ายไปที่วัดบัวพารามนะครับ พระสงฆ์ ทั้ง สิบสามตำบล อำเภอคำเขื่อนแก้วครับ
ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธเวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัม สันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก ชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสา ธัม โมตันเทติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิเตภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยทิทังจัตตาริปุริปุริสาปุริสาภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยภาคินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา กรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยเหเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะ ปุริสาภุคาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยภาคินายโย
ท่านพระอาจารย์พระมหาเจริญจักรวโร ในรองเจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้วเจ้าวาดวัดบูรพาราม ได้เคลื่อนนะครับมาถึง อย่างศาลาการประเรียนวันนี้พระครูกิติธรรมบัณฑิต
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหยันอย่าหยันมันถือว่าคู่มัน
เจ้าคณะอำเภอคำเขื่อนแก้ว ได้เมตตานะครับนำศิษยานุศิษย์ได้เคลื่อน
หลายป่านนี้นี่
สรีระสังขารของท่านพระอาจารย์พระมหาเจริญจักกวโร เข้ามายังศาลาการประเรียนเพื่อที่ สักครู่หนึ่งพระครูเมธีธรรมบัณฑิตนะครับจะได้ นำ ทุกรูปนะครับ
สำหรับญาติโยมใดที่พอที่มาคนได้ก็เชิญพรนะ ญาติโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดูแลต่างๆ ท่าน พระอาจารย์ก็ ให้พรให้คน ไป
คารวะ พร้อมครับ พร้อม กราบ กราบ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมะการังกโรมาเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต เทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต เทเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต พระมหาเจริญจักรวโร เป็นลำดับแรกจากนั้นก็จะได้กราบนิมนต์ พระสงฆ์เป็นลำดับนะครับหลังจากนั้นก็จะได้เข้าสู่ในช่วงของการประกอบพิธี ไหว้พระอาราธนาศีลนะครับเป็นลำดับไป หลังจากนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอุดมปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธรก็จะได้เมตตานะครับ เข้าสรงน้ำสรีระสังขารเป็นลำดับพร้อมทั้งพระสงฆ์เถระ ในช่วงนี้นะครับ พระสงฆ์ ได้เข้า สรงน้ำสรีระสังขาร ของท่านพระอาจารย์พระมหาเจริญจักรวโร นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เข้าสู่ในช่วงของการประกอบพิธีทางด้านศาสนา จะได้เรียนเชิญท่านผู้พิมพ์ภัทรกุลพงษ์ในอำเภอคำเขื่อนแก้วได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะบูชาจากนั้นพิธีกรจะได้นำไหว้พระอาราธนาศีล เมื่อไหว้พระอาราธนาศีลเสร็จแล้วพระสงฆ์จะได้ให้ศีล นะครับเป็นลำดับไปครับ